ฮานมันซาบซึ้งนี่แหละมันบ่ทันเลยเราเจ้า แล้วมันบ่ทันเลยนะเออเออ เออเออเอาเอาเอาบ่ทันเลยเจ้าก็มันบ่ทัน ให้รู้จักให้มันทันนั่นแล้ว ฟังเสียงให้มันทัน เอาให้มันแจ้งบทคือกลางเว้นนี่ละให้มันเป็นคือหัวลานนี่ มันแจ้งคือกลางเว้นอยู่ให้เป็นคือหัวลานนี่เป็นทำได จะทำเล่นเหรอล่ะคนละด้านได้ ไม่ออกพวกกระดานเขาบ่ได้จักนักทุกเจ้าได้ต่อยหนึ่งก็บ่ฮู้ได้แต่พวกบาด ซื่อๆอย่างแล้ว สิฮู้จักอย่างน้ำบาด ไม่รู้จักเลยเดียวนะจะว่าไงล่ะได้อะไรแต่ว่าอริยสัจมันลึกซึ้งนั่น ล้ำลึกพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ อานนท์อานนท์อย่าพูดอย่างนั้นอย่ากล่าวอย่างนั้นอย่ากล่าวอย่างนั้นเนี่ยเพิ่นว่าอย่างซี่เลยนะ สุเจ้านะ ถ้าใครเห็นก็เออมันก็ไปลึกเลยมันลึกเลยมันไม่ได้ลึกลับอะไรนี่นาล่ะมันก็เข้าใจเลยสิแต่ผู้บ่จักมันลึกลับเถอะล่ะ แต่ว่าไงล่ะ มันลึกล้ำ ที่ธรรมดา ถ้ารู้จักมันแล้วมันก็ไปลึกอะไรเนี่ย ง่ายๆพระพุทธเจ้าค่ะว่าที่ล่ะสุเจ้าก็ว่าได้รันอยู่บ่ เฮ้อเป็นไผว่าง่ายๆพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าได้เดี๋ยวบ่ <laughs> เฮ้อ ว่าได้หรือยังว่าง่ายๆพระพุทธเจ้าค่ะนะว่าได้หรือ ให้มันว่าได้นะ เฮ้ยก็มันเห็นเอาอะไรเลยมันว่าเอาเฉยๆจะได้เลยเอาคอดเท่านั้นฟาดหัว เอาเฉยๆได้เลยนะให้มันเห็นละสิ ได้จะได้เลยนะ ให้มันเห็นนั่นแล้วมันไม่เห็นจะได้เลยเออมันก็โง่อยู่นั่นแหละ มันก็โง่อยู่นั่นแหละถ้ามันไปเห็นมันนะถ้ามันเห็นมันก็ฉลาด แต่มันก็ขึ้นไม่ใช่ตลอดนะเจ้าขาดสติไปไหนมันก็หายเลยบัดนี้ฮะ เข้าใจบ่ จะว่าสติเนี่ยฝึกสติสมาธิปัญญาเนี่ยฝึกอยู่หั่นล่ะ ที่ฝึกบทอบรมก็ฝึกสติสมาธิปัญญา จำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ว่าอย่างไรล่ะสติปัญญา สติสมาธิปัญญา จำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เมื่อไหร่ก็จำเป็น ที่ไหนก็จำเป็น ถ้าขาดไอ้นี่เป็นไงล่ะ ขาดเมื่อไหร่ก็เป็นไง เออ แย่เมื่อนั้นขาดที่ไหนก็แย่ที่นั่นขาดเมื่อไหร่ก็แย่เมื่อนั้น ก็ตั้งไว้เลยอย่าให้มันออกไปเบิดให้มันอยู่ทางในนะครึ่งหนึ่ง ทำไงเหรอให้มันอยู่ข้างในครึ่งหนึ่งอย่าให้มันออกไปหมด ถ้าออกไปเบิดเลยก็แล้วเลย หูออกไปก็เบิดเลยพูดไปเบิดเลยเดี๋ยวก็ไว้เพ่งมาตรงนี้ครึ่งหนึ่ง เพ่งได้ไว้ในอก ตรวจดูพอใจไม่พอใจนั่นแหละไว้ครึ่งหนึ่งไว้ตรวจดู อย่าออกไปเบิด อันนี้พอหูตาออกไปก็ไปบดเลยเบิดตาหูออกไปก็ไปเบิดเลยเบิดหูก็จบเลยบัดนี้เข้าใจไหม มันก็ไปเกิดใหม่ทันทีแล้วแบบนั้นอ่ะเกิดเบิดโตน่ะเกิดครึ่งโตพอได้รู้จักว่าไปเกิดเลยครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนี่เข้าใจบ่ เขาได้เกิดบทน่ะสิฮะ ให้มันไปเกิดครึ่งหนึ่งมันก็เอาคืนมาไว้เลยเกิดเบิดโตเอาคืนก็บ่ได้บาดนี่ คืนได้มันตายเลยจากนี้เอาไว้ครึ่งหนึ่ง ให้ไปเกิดหมดแวบไปเกิดแวบไปเกิดก็ไว้ครึ่งหนึ่ง ดึงไว้ครึ่งหนึ่ง เออ จัดให้เต็มแล้วแก้ที่มันสงสัยให้ด้วยบัดสุดท้ายแก้ให้ คนมันสงสัยอยู่แล้วล่ะมันแก้ให้ละบัดสุดท้ายแก้ให้ด้วย อันใดอันใดมันว่าไม่ถูกก็แก้ให้ละสิจะทำยังไงล่ะ เขาว่าบ่ถูก แต่ถ้าว่าบ่ถูกเขาแก้ให้ก็สิเอาคือกันนั่นแหละ เราว่าไม่ถูกเออ เขาว่าไม่ถูกเราก็แก้ให้เขาแล้วทำไงล่ะ ยังไม่ได้แก้อยู่ข้อหนึ่งลืมบางอย่างเด็ดทุกอริยสัจกับทุกกับทุกสามัญลักษณะนั้นบ่ทันได้แก้อยู่ข้อหนึ่งเดี๋ยวอย่าลืมมันคนละอย่างกันเอามารวมกันได้ไงล่ะลืมแก้มันคนละทุกข์หนึ่งกับทุกธรรมชาติอันหนึ่งก็เป็นไง ทุกข์เพราะตัณหาหนึ่งก็ทุกข์เพราะธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของมันนะทุกข์ก็ได้แหละ ทุกข์ธรรมชาติมันทุกข์ที่แก้ไม่ได้ ทุกข์อริยสัจมันทุกข์แก้ได้นะมันต่างกันเองสัตว์ ทุกข์แก้ได้กับทุกข์แก้ไม่ได้ อย่ามารวมกัน อนิจจังทุกขังอนัตตานะมันไม่ใช่พระนิพพานหรอกอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวนั้นมันเป็นพระนิพพานแต่ว่าทางให้ก็ไปถึงพระนิพพาน อนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่ใช่มรรคผลอันนั้นนั่นแต่ทางเข้าให้ถึงมรรคผล แต่ทุกอริยสัจนี่ทุกอริทุกมรรคทุกผลได้ดีนะ ทุกมรรคทุกผลนั่น ทุกอริเรื่องที่ทุกที่มันแก้ได้ทุกอะไรที่แก้ไม่ได้เป็นทุก ทุกแก้ไม่ได้ทุกอย่างล่ะ ทุกสามัญลักษณะมันแก้ไม่ได้ทุกธรรมชาติอ่ะ ทุกธรรมชาติไปสิแก้ไม่ได้ เนี่ย แต่ทุกใจมันแก้ได้อ่ะ ทุกธรรมชาติที่แก้ได้บ่ทุกธรรมชาติ ขันมีแขกก็เจ็บแขกมีขาก็เจ็บขาอะไรจะได้ก็ทุกธรรมชาติ ขันบ่อยากมีก็ตัดทิ้มก็บ่เจ็บละบัดนี้หาเข้าใจไหมล่ะได้ทุกธรรมชาติ เมื่อมีมันก็ต้องเจ็บ แล้วธรรมชาติ บ่อยากเจ็บก็ยังมี ก็อย่างนั้นแหละสิแล้วทุกธรรมชาติใครจะแก้ได้ล่ะบัดพระพุทธเจ้าก็แก้บ่ได้ เทวดาก็แก้บ่ได้ พระจิมาแก้ให้ได้ เจ้ากับเทวดาจะแก้บ่ได้ดิแก้ได้ไหมล่ะแล้วทุกธรรมชาติให้รู้จักสิทุกธรรมชาติทุกที่แก้ไม่ได้น่ะแก้ไม่ได้ยังสิไปหายมันอยู่ยังไปถูกระบาดอยู่ทุกระบาดก็อะไรมันแก้ไม่ได้รู้อยู่แล้วล่ะแล้วเรารู้จักมันว่านั่นธรรมชาติ มันบ่โศกหรอกคันหูจักคันบ่จักบ่ดักโศกน้ำฮอดผมพูด ญาติผมห่อนก็มีบัดนี้ฮะไปไว้บ่เย็นๆเด้ออย่าไปทอดนั่นแหละมันโง่นะเข้าใจบ่ถ้าโง่เราเป็นอย่างนั้นล่ะมันต้องว่ามันอยู่ในขาผู้เจ้าในแขกผู้เจ้ายังติดกันอยู่มันขาดออกจากกันเลยก็ยังเสียดายมันอยู่หั่น นั่นละ อันนี้เรื่องคนฮะ ผมรุดออกจากโตผู้เจ้าก็ยังเสียดายเลยถ้ามันโง่นะเข้าใจไหมถ้ามันฉลาดแล้วมันอยู่ในโตผู้เจ้าคือมันก็ปล่อยได้ถ้ามันโง่เลยมันรุดออกจากโตผู้เจ้าเราก็ยังว่าเราเป็นของกูของกูอยู่หั่น อะไรก็อะไรที มันไม่พยายามทำตามนะไม่พยายามคิดตามไม่พยายามเข้าใจตามมันจะโง่อยู่แล้วนะ ต้องพยายามเข้าใจตามพยายามคิดตามพยายามทำตามมันถึงจะฉลาดถ้าเอาความเชื่อเก่าเอาความเห็นเก่าเอาอะไรเก่าๆของเราไว้มันก็เป็นอันเก่าและอุปทานเก่าๆมันยึดมั่นถือมั่นไว้อยู่ก็เป็นคือเก่าผู้เจ้านั่นแหละบัดใจก็เป็นใจอันเก่าเลยบัดมันบ่เปลี่ยน บ่แก้บ่ไขไม่เปลี่ยนไม่แปลงก็เป็นแบบเก่า ตลอด นั่นแหละ นั่นแหละคน ให้ฉลาดให้มีปัญญา อย่าเอาความเห็นเก่าๆว่า ใส่ ความเห็นเก่าๆโบราณนั่น มันพาว่าว่าอยู่แล้วน่ะเข้าใจบ่เจ้าก็เฮ็ดแต่เรื่องเก่าเขาแล้ว มันก็โง่อยู่หันที่ก็เขาพาโง่ ปู่ก็โง่ย่าก็โง่ตาก็โง่ยายก็โง่โง่เวิร์ดเลยพ่อก็โง่แม่ก็โง่เจ้าของก็โง่ตามอีกเลยฮะดิ จะทำยังไงล่ะมันไม่เอาตามพระพุทธเจ้าเอาตามพวกโง่มันก็โง่คือเก่าหันที่เหตุจังได๋ซะเข้าใจบ่ เข้าใจไหม นั่นแล้วอันนี้มันเอาแต่เรื่องเก่าเจ้าของนั่นเอาได้ผู้เจ้าเคยเฮ็ดได้ผู้เจ้าเคยทำ เออเคยฟังมาเนี่ยนี่ก็เอาติดไปก็จบแล้วที่แบบนั้นมันไปเปลี่ยนแปลงจิตมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าแก้อนุสัยก็จะว่าอนุสัยแต่มันนอนอยู่นานแล้วนะนั่นแหละมันติดอยู่ในหัวใจเนี่ยแก้ออกเลยแก้อนุสัยหมุนคืนเลยบัดนี้ หมุนกลับไหม มันมีแต่เหตุกับผลแล้วบัดนี้นะมันบ่เอาเลยบัดนี้ อันบ่มีเหตุมีผลเนี่ยนั่นนะ ความเชื่อที่ไม่มีเหตุไม่มีผลมันก็ไม่เอาเลยบัดนี้มันทิ่มเสียเลยเอาแต่เหตุกับผลเหตุกับผล มันมีเหตุผลหมดแล้วบัดนี้บ่ได้บัญชัยแต่ปัญญาได้เป็นเหตุกับผลมันบ่เอาได้คลัมมาที่น่ะคลัมนั้นมันมีเหตุผลได้คำว่าคลัมมาได้จ้ะเหตุผลบ่มีนั่นล่ะพระเจ้ามันมาถือคลัมอยู่ที่บัดนี้ฮะ คือคลัมมันก็บ่มีเหตุผลแล้วคลัมมันมีเหตุผลน่ะมันเป็นอย่างมันคลัมจบ คลัมเป็นอย่างแล้วบ่จัก มันคลัมจบ เขาจักว่ามันคลัมเออแล้วมันมีเหตุผลนะเข้าใจไหมต้องมีเหตุผลล่ะพอจิตมาเอาเหตุเอาผลก็มาว่าแล้วบัดนี้บ่คลัมได้บัดนี้เอาแต่เหตุกับผล ผู้เฒ่าก็บ่จักคือกันมันคลัม ก็จากสิก็ถามมันเป็นหยังมันคลัม คลำนะมันเป็นหยังมันคลำมันจักมันเป็นหยัง ไม่จักจะบอกได้ล่ะอันนั้นแหละมันไม่มีเหตุผลนะ
เชื่อคำโบราณโง่ๆต้องจักหลวงตา
เออ
ผู้แก่ผู้
เรารู้จักเหตุผล
แก่ก็รู้จักเลย
เพิ่นบอกบางสิ่งบางอย่างก็ถูกอยู่แต่ถ้ารู้จักเหตุผลมันก่อนนั่นให้รู้จักเหตุผลก่อน
มีปัญญาผู้มีปัญญา
เออให้รู้จักเหตุผลอย่าเอาคลำมาเว้า เว้าแค่นั้นแล้วจบบ่สิเป็นบ่ได้ แล้วล่ะพระ อันนั้นยังว่าศาสดาพระพุทธเจ้า มันต้องศาสดาเหตุผลได้ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์กับอิสลามบ่ได้มีหยังมีแต่บาปโลด มันเป็นหยังจังบาปบ่ให้ถาม ถามบ่ได้ ทำไมถึงบาปล่ะ ยังบ่มันบาปจบอยู่แค่นั้นพอจัก แต่ถ้ากองศาสนาพุทธให้ถามหาเหตุหาผลทำไมถึงว่าบาปมันเป็นไงให้ถามย้อนไปหาเหตุหาผลได้หมด เออบุญมันเป็นยังไงล่ะหาย้อนไปได้เวิร์ดหา มันเป็นตัวยังไงล่ะบอกไว้ฟังพูดให้กันฟังได้บทอธิบายให้ฟังได้ทุกข้อนั่นแหละนั่นแหละคือพุทธ บ่แม่นได้เฮ็ดจังนี้เอ้ย บาปบาปมันเป็นยังไงมันจังว่าบาปต้องมีเหตุผลสิมันจังว่าบาปว่าบุญว่าดีว่าไม่ดีมันต้องมีเหตุผลของมันหมด นั่นแหละคือศาสนาพุทธเรียกว่าระบบเหตุผล ศาสนาพุทธมันระบบเหตุผล ระบบการศึกษาให้รู้ความจริง education system รู้จักอยู่บ่ระบบศาสนาพุทธนะ ศาสนาอิสลามล่ะ belief belief เชื่ออย่างเดียวซะ belief system ระบบเขาน่ะให้เชื่ออย่างเดียวอิสลามกับคิดอ่ะ ไม่เชื่อไม่ได้บาปเขาว่าจังซี่โลดบ่เชื่อบ่ได้ศาสนาพุทธให้ให้ใช้เหตุผลแต่บ่ได้ให้เชื่อโลด ที่พูดไม่เชื่อให้ดูเข้าไปไปเห็น เน้นว่าดูว่าไปเห็นจริงไหมหรือมันไม่จริงด่ะ ให้ว่าจังซี่ ทุกอย่างนะ ต้องดูเข้าไปไปเห็น นั่นแหละศาสนาพุทธศาสนาพุทธให้ถามทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ด่ะให้ถามทำไมถึงว่าอย่างนี้ด่ะทำไมถึงให้ทำมันนี้ด่ะด่ะ นั่นเลยคือศาสนาพุทธ บ่คือกันได้ เดี๋ยวเหตุผลเหตุผลนั่น สิว่าเอาคลัมลดบ่ได้ มันคลัมบ่ได้บ่ให้เว้าได้ได้บาดนี้ให้ให้เอาเหตุผล เหตุผลมันคืออะไร ทำไมถึงไม่ทำอย่างนี้มันเป็นอะไรเหรอมีเหตุผลหมด ทำไมมันไม่อยากบวชล่ะคนหา เป็นอย่างคือบ่อยากบวชคนหัน โอ้บวชมันแล้วมีความสุขแท้ บวชแล้วมีความสุขคืออย่างนี้ สบายไม่มันไม่มีครอบครัวแล้วมันสบายบวชเด้อคนมีครอบครัวแล้วมันทุกข์ มันเที่ยวหายก็พิษกันอยู่หันแล้วคันมีครอบมีครัวแล้วมันสิมีอย่างละบัดเที่ยวแพงกับสั่งอยู่หันแล้วดอยแพงหน่อยสั่งหน่อยแพงหน่อยสั่งอยู่นั่นล่ะมันสิมีอย่างละมันก็ทุกข์ละสิแพงลูกแน่แพงผัวแน่แพงเมียแน่แล้วก็ทุกข์ก็มานั่นแหละมันแพงกับสั่งแพงกับสั่งอยู่นั่นแหละ มันก็มันเป็นยังไงล่ะมันก็ทุกข์ละสิเออไม่มีครอบครัวก็สบายละสิ บ่ได้โอนน้ำแพงก็บ่ได้โอนน้ำสร้างไผเว้ยมันก็เสยอยู่ที่บ่สบายที่มีความสุขเท่ แต่คนมันไม่อยากบวชสิจะเป็นอย่างว่าจะบ่อยากบวช มันมีแต่อยากแพงกับอยากสร้างหาดาว อยากแพงกับอยากสร้างมีสองอย่างนะแพงกับสร้างมันบ่ทุกข์โลดได้บ่ดิผู้จักอยู่ว่ามันทุกข์นะแพงกับสร้างมันก็ทุกข์โลดแล้วนะ แพงลูกก็ทุกข์กับลูกกันแล้วแต่ว่าจังใดซะตายแล้วลูกก็ที่มันแพงนะแพงก็สิตายแล้วมันยากมันขอเงินคันบ่ให้มันก็ขึ้นบ่แล้วแล้วดิเบิดมือก็ขึ้นอยู่บ่แล้วคันมันขอแล้วไหวมันสิได้บ่ ได้หาให้มันเสียแล้วจังซั่นแหละบ่ได้มันแพง ให้มันทุกข์โตบ่ได้จักสิเอาเงินไปใส่เด้อ หาเงินให้เขาน่ะก็ทุกข์คือเก่านั่นล่ะ มันเป็นอย่างนั้นล่ะสิคนน่ะ สุดท้ายก็มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์ก็อะไรจะมีอะไร เมื่อย่ำขึ้นมานั่งทั้งหน้ามีคนหน่อยๆนึงนั่งจนเต็มศาลา คนไปหน่อยๆนั่งเต็มศาลาเด้อคนเลยหน่อยๆนึงน่ะคนบ่พอสิบนั่งจนเต็มศาลาเฮ็ดจังได๋ คันคนร้อยนึงมันสิได้เฮ็ดไร่นึงกุศลาข่อยน่ะ เพราะจังสิพ่อนั่ง มีแต่ถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยน่ะ ไปทำบุญแต่มันไม่มีกุศลไม่มีความฉลาดเพราะมันไม่อยากฟังเทศน์มันก็เลยได้แต่บุญบุญมันก็ทุกข์อยู่คือเก่าที่คำมันโง่อยู่ได้แต่บุญน่ะ ฮะความฉลาดไม่มีโง่อยู่ก็ทุกข์อยู่คือเก่าน่ะ ไปแต่ทำบุญทำบุญแต่ กุศลไม่มีความฉลาดไม่มีก็ทุกข์คือเก่าแล้วสิบ่ได้ฮะ โง่อยู่คือเก่า เอากุศลเอาความฉลาดไปด้วย ทำบุญแล้วก็ให้มีความฉลาดนำ มีความฉลาดมันก็ไม่ทุกข์แต่ถ้าไม่ฉลาดทุกข์อยู่คือเก่า ท่านเบิดแปดสิบล้านมันก็ยังทุกข์คือเก่า ถ้ามันโง่น่ะ เนี่ยถ้ามันฉลาดแล้ว เออมันมีไม่มีไม่รู้แหละฮะอันนี้คันบ่มีก็เพราะว่า อยากมีมีพอได้กินได้ทานนะหมูมันละถูกเพราะอะไรล่ะเพราะมันโง่อยู่มันไม่มีก็ไปก็ทานเท่าที่มันมีนะมันไม่มีจะทำไงล่ะบ่มีก็อยากถือเลขแล้วเพิ่นว่าเราว่าได้ดอยากสิได้กินได้ทานนะหมูนี่ว่าปัญหาแต่ทุกข์ใส่ผู้เจ้าที่บัดนี้ฮะบัดก็เลยยุ่งเข้าไปอีกเราบัดนี้เพิ่มยุ่งเข้าไปอีกได้บาดนี้ฮะเอาใจไว้มันไม่มีก็ไม่ได้ก็ทานเท่าที่มันมีอะไรมีเท่าไหร่ก็ทานเท่าที่มันมีถ้ามีหน่อยก็ทานน้อย บ่มีก็บ่ทานว่าแล้วเฮ็ดจังได๋ซะ มาอยู่วัดก็ทานผู้เจ้าเลยทานเบิดเลยเบิดถึงเนื้อถึงหนังถึงเอ็นถึงกระดูกทานเบิดเลยทานให้พระพุทธเจ้าเลย คนบวชแล้วอะไรทานแล้วมันเบิดแล้ว มันขอดเคาะมาทานเบิดเลยทานนอนกระโตผู้เจ้าเลยเบิดเลยเฮ็ดจังไดอีกมันก็หมดเท่านั้นเลยเว้ยฮะมันไม่มีมันหมดแล้วเบิดแล้วก็ยาเท่านั้นแล้วมันจะไปขึ้นน้ำท่านอยู่แหละมันฉลาดกว่านั้นขึ้นมาหน่อยมันโง่อยู่มันก็ไม่เป็นเลยเว้ยทานอะไรล่ะเพราะว่าทานก็เป็น อามิสบูชาปฏิบัติอ่ะเป็นอะไรล่ะปฏิบัติบูชาล่ะสิ ว่าดีฮะเขาปฏิบัตินี่เพิ่นว่า พระพุทธเจ้าว่าเออนี่แหละคือการบูชาที่บูชาอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าสรรเสริญคือปฏิบัติบูชาปฏิบัติยังกับปฏิบัติให้ไปเห็น ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้เดี๋ยวนี้ปฏิบัติบูชาละเด้ ดูก็ไม่เห็นอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์แต่มันเห็นบ่ท่านบ่ด่ะ ชี้ให้เบิ่งน่ะ ชี้ให้ดูชี้ให้ดูอยู่นะมันเห็นไหม ทุกข์เหตุแห่งทุกข์ด่ะ ดับทุกข์ด่ะ ปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ด่ะดับได้ยัง ถ้าจับได้มันก็ไปได้ละอันนั้นแหละมันบ่มีอย่างหลายดอก ความจริงมันไม่มีอะไรมากดอกบัดดีนิดเดียวเอง ขสันพานนท์มันก็บ่ว่าง่ายเลยเว้ยคันว่ายากดอก พระทำไมถึงว่าง่ายก็เพราะไอ้กันละสิ เพราะมันไม่ได้ยากจริงๆนะมันก็ง่ายจริงๆ พระพุทธเจ้ากาไม่ใช่ของยากเลยอะล่ะจังสั้นเลย เราจะว่าไปว่ากันได้ไง สมเจ้าว่ายากหรือง่ายซะ ผ่านก็ไม่ได้ยากนะสิพระอานนท์ก็ไม่ว่าไปยากเลย มันไม่ได้ยากนะ มันไม่ได้ยากมากมายนะ มันไม่ได้ยาก พระอานนท์ก็ว่าบ่ยากบ่ยากบ่ยากอะไร
ชีวิต เขาเรียกว่าอายุบ่ยืน
ถ้าพูดแต่เรื่องเก่า ย้ำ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 แต่เรื่องเก่าน่ะ พูดเนยยะแต่พอแนะนำได้แต่มันจะเข้าใจไปเรื่อยเข้าใจไปเรื่อยยกเว้นพวกปะทะปรมะ พวกเนยยะนี่จะค่อยเข้าใจเรื่อยเข้าใจเรื่อยถ้าย้ำย้ำย้ำพูดย้ำย้ำย้ำมันทุกวันย้ำมันทุกวัน ฝังเข้าไปฝังเข้าไปย้ำเข้าไปตอกย้ำตอกย้ำเข้าทุกมันที่เข้าใจ ยกเว้นพวกปะทะปรมะก็จะกว่านะ พวกนั้นเราประเทศใดก็คือเก่าเลยเนี่ยคือเป่าควายใส่หูปีนี่แล้วใช่ วิจิลี รู้จักเลยนะจะทำยังไงล่ะ ไปปีใส่หูควายมันก็ยังงวกมันยังนอดังข้างๆเดียวเออ พอเป่าควายใส่หูปีโปจักยังที่บาทที่ให้มิจิลี เอาได้อย่างนั้นล่ะสิ มันไม่เข้าใจนะ บ่ยากคนเป็นยังจะบ่เข้าใจยายบาง คนทำไมถึงไม่เข้าใจมันเป็นไม่ยาก คนเป็นยังคือบ่เข้าใจมันบ่ยาก
ยังไม่ถึงเวลาเขา
เออถูกต้องแล้ว เอออินทรีย์มันยังไม่เก่กล้า เอออินทรีย์มันถ้าได้เกกล้าคุณว่านะอินทรีย์ไม่เก่กล้ามันก็เลยยังไม่รู้พออินทรีย์เก่กล้ามันก็รู้ละสิ ทำไมจะสอนกันได้ล่ะสุขเจ้าสอนกันได้บ่ เตยให้สอนกันได้นะ เออนั่นแหละ <laughs> สอนได้เลยสอนกันได้นะให้สอนกันได้ให้ปรึกษากันได้สอนกันได้บอกกันได้ทุกคน ให้ปรึกษากันได้ แต่ละข้อนั่นแหละให้ปรึกษากันได้ ก็คือสอนนั่นแหละครับว่าปรึกษากันก็คือสอนกันได้นั่นแหละ ปรึกษากันได้ ให้เป็น ปรึกษากันได้สอนกันได้ให้เป็นมันไม่ใช่ของยาก ยายนกมันยากไหมยายนกยากไหม เหลอเหลอ โอ้ ไปปุ๊บโปอยู่นะพระอานนท์ก็ว่าอย่างนั้นนะเออพระอานนท์ก็ว่าอย่างนั้นนะเวลาพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนี่ พระอานนท์ก็มืดมัวธรรมทั้งหลายก็มืดมัว เนี่ย ที่เคยแจ่มแจ้งก็ไม่แจ่มแจ้งมันยัง เมาแต่เสาโหดมันเสาถึงพระพุทธเจ้าสิปรินิพพานปะล่ะ ทิศทั้งหลายก็มืดมัวธรรมทั้งหลายก็ไม่แจ่มแจ้งอะ มองไปทิศใดก็คือว่ามืดไปเปิด ฟ้ามืดฟ้ามัวดินไปเปิดวันพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานแล้วล่ะคือนอดพระพุทธเจ้าแห้งหลายล่ะลืมหมดเลยธรรมะก็ดีธรรมทั้งหลายก็ไม่แจ่มแจ้ง ทิศทั้งหลายก็มืดมนมองไปทิศใดก็มืดเปิดเลยไปดินะตะเวนตกตะเวนออกบ่จักทิศใดไปทิศใดบ่จักตะเวนตกบ่จักตะเวนออกมันมืดไปเบิดอ่ะในหัวใจนะ ก็เป็นคือกันเลยกับเจ้านะมือสว่างก็สว่างละทีเมื่อใดอารมณ์ดีจิตดีอารมณ์ดีเข้าถึงฌานเข้าถึงสมาธิมันก็แจ่มแจ้งขึ้นมาวันใด เออมันเป็นอารมณ์มัน บ่จอยมันก็เป็นอะไรเราก็ไปแล้วบาดดีฮะมันก็ไปแล้วบาดดีแต่บ่รู้เรื่องรู้เล่าแล้วบาดดีปึ๊กนี่คือปึ๊กที่กระลืนแต่นอแล้วบาดดีปึ๊กกระลืนได้บาดดี <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นละสิเข้าใจไหม ก็ถูกต้องละสิพระอานนท์ก็ว่าอย่างนั้นอยู่นะ มันมีประกอบอยู่นะ เวลาอารมณ์อะไรมากระทบมันแรงเกินไปมันรับไม่ได้ก็มืดมัวไปหมด ทิศทั้งหลายก็มืดมัวแต่ว่าถ้าอินทรีย์แก่กล้าแล้วมันมาเท่าไหร่มันก็สู้ได้หมด เป็นธรรมะไปหมดเลยมันบ่ทันแก่กล้ามันบ่ทันแก่กล้าคือต้นไม้บ่แก่บ่บ่แก่แล้วเอาไปใส่แดดถึงแดดได้ก็ยุบ ลงแล้วบาดนี้ฮะเออหาอยากปกไว้ซะก่อนเข้าใจบ่หาอยากปกเฮ็ดซุ่มไว้ซะก่อนน่ะมันบ่ใหญ่พอแล้วบัดนี้ถึงแดดจะได้แห้งใหญ่บาดนี้ฮะแห้งดีได้จังซี่ล่ะสิพอมันได้ที่มาแล้วบัดนี้แดดก็เป็นอาหารล่ะสิอาหารของต้นไม้ต้นไม้บ่ถึงแดดมันสิได้บ่ซั่นแต่ว่ามันยังน้อยมันยังอ่อนอยู่เออ ต้นไม้ยังอ่อนอยู่มันก็ไปโดนแดดก็ตายพอดีเลย อ่าก็ต้องรักษาอะไรทีแรกว่ายังมันยังอินทรีย์มันยังอ่อนอยู่พออินทรีย์แก่กล้าแล้วก็สิ่งเหล่านั้นมีแต่ประโยชน์เลยบัดนี้ฮะ เอาขี้ฝุ่นยัดใส่ก็เป็นประโยชน์เอาเหยี่ยวยัดใส่ประโยชน์เอาขี้ยัดใส่เป็นประโยชน์เบิดบัดนี้แต่ปุ๋ยบัดนี้ฮะกินงอกงามเต็กเลยถ้ามันน้อยไปได้ไหนล่ะว่านปุ๋ยใส่มับซ้ำโอ้ยว่าที่ใส่งามปะตายซ้ำเปื่อย <laughs> อันนั้นแหละสิ มันมันยังไม่เติบโตพอความเข้มความแข็งแรงมันยังไม่พอก็เป็นอย่างการบท นั่นละคือการนั่นเร็ว มันเป็นทั้งประโยชน์เป็นทั้งโทษแต่ถ้ามันยังอ่อนอยู่มันก็เป็นโทษมันเก่กาแล้วก็เป็นประโยชน์เจออะไรดีหมดบัดนี้ เอามาใส่ขนมาใส่ตัวไหนแห้งคักบาดดิฮะแห้งงามบาดดิคนยังมาใส่ก็ดีเฮียถึกแดดจะได้แห้งงาม ถึกฝุ่นถึกปุ๋ยจะได้แห้งงามเฮีย อยากให้งามไหลตายซ้ำก็คันมันหน่อย <laughs> เพราะฉะนั้นต้องรู้ประมาณมันนะรู้ประมาณตัวเองนะว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นก็คือรู้ประมาณตัวเองนั่นแหละเพื่อพระพุทธเจ้าว่าให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่เราตรัสไว้ชอบแล้วคือปฏิบัติสมควรเบรกเอาสมควรเจ้าของเบรกได้นะเบรกเหลือบากว่าแรงกับบาฮักไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากรวยนะรู้จักบ่เสียวเที่ยวเดียวเอาไว้ได้กับเงินอันนั้นกับทองอันนั้นกับเพชรเบรกใส่บาที่เบิดพอดีลมเตะสะดุดลมมันทับหัวตายโคโล เออ แต่เสือมันยังตายเลยนะควายทับหัวมันอ่ะ เงี้ย พยายามมาแบกเต้นความห้องที่มันก็สิตายนะ ห้องหินนั่นห้องหินนั่นอยู่ทางใต้มันเลิกเลย มันแบกควายเต้นสิความแบกไว้กันผ้าควายโดดมันก็หวามลงเลยบาดนี้นะควายทับมันก็มับเท่านั้นตัวหาจากสั้นแล้วแบกแก่มันแบกไปได้อยู่แบกแก่ไปได้ บัดที่เต้นความมันบ่ได้ที่นะอันนั้นแหละมันเป็นตัวอย่างว่าปฏิบัติธรรมไม่สมควรแก่ธรรมก็คือกันนั่นแหละมันเข้าใจ ว่าอินทรีย์บารมีประมาณเท่าไหร่คันเกินหันก็บ่ได้หนักเกินไปปฏิบัติก็คือการสิดังให้ไปเอาตายได้พระอรหันต์มื้อนี้ละมันก็บ่ได้คือเก่า จักหน่อยก็ไปลาบบัดนี้นั่งมันเจ็บมันสิตายลาบที่ปฏิหารมันอินทรีย์มันไม่เก่กล้ามันละถ้าได้ได้ พอมันละได้แล้วกายกับจิตมันแยกกันได้แล้วกายก็อย่างหนึ่งจิตก็อย่างหนึ่งเวทนาก็อย่างหนึ่งมันแยกออกจากกันแล้วนะมันก็ทนได้นะที่มันไม่ได้ทนบัดนี้นะเป็นอย่างไรล่ะ มันบ่แม่นทนบัดนี้นะมันเห็นว่ามันแยกกันแล้วมันรู้มันมีแต่ตัวรู้บัดนี้รู้รู้ว่าเฉยๆมารู้มันเฉยๆเอออะไรมาทนเอาที่ที่แรกมาทนเอาที่มันสิตายที่กัดแขวกาดกาดกับจักเราก็คือแตกคือแตกจาดก็พอหัวใจก็เบิดแล้วบาดนี้หงายหลังแตก <laughs> สู้ไม่ได้อย่างนั้นล่ะ อะไรแหละแต่ว่าพออินทรีย์มันแก่กล้าไปไงมันเข้าใจสิ่งต่างๆแล้วปล่อยได้วางได้ละได้ มันก็อยู่ได้แล้วบัดนี้อ่า สั้นดอกมันก็สิอยู่ได้ มันก็ทำได้อดเข่าไปหิวมันก็หิวตายได้ผมไปอดให้เป็นพระอรหันต์ได้อดเข่า เข้าไปเข้ากรรมเข้ากรรมเนี่ยไปอดให้เป็นพระอรหันต์น้ำอดเข่าแต่ว่าเข้าอดเพื่อให้มันเป็นสมาธิ ขสัตจิตมันบ่ร่วม ไม่ได้แข็งแรงจิตมันเอาที่มีแต่วุ่นนะเว้ยมันฟุ้งซ่าน ก็เลยอดให้มันเหนื่อย มันเหนื่อยเข้าเหนื่อยเข้า สมาธิก็เกิด เนี่ยบ่แม่นที่อดให้มันเป็นพระอรหันต์น้ำอดเข่านะดอก ให้เข้าใจคนบางคนมันติหรือบ่ได้ด้าน พระพุทธเจ้าเห็นมาก่อนแล้วอัตตกิลมัฏฐานุโยคปฏิวัติไปอีกแล้วบางคนฮะ หางง่วงก็ว่าอย่างนั้นทีเพราะฉลาดมันฉลาดซ้ำหนึ่งนี่เพราะนี่กระเทินเพราะนี่เป็นบ้า ฉลาดอีหลีน่ะจึงได้ฉลาดรู้เหตุรู้ผลจริงๆนะมันมีเหตุผลของมันทั้งหมดไม่ใช่พูดเอาเฉยๆพูดเอาเฉยๆไม่ได้ พระพุทธเจ้าเห็นมาก่อนแล้วปฏิว่า อดเข่าได้ก็ยังบ่สำเร็จ มากินข้าวมีจักสำเร็จหรือว่ากินโลดสู้เขาแรงก็กินโลดจักอิ่มว่าที่บาทดีฮะ เนี่ยคันบาปพอสู้สิพากินบ่ขึ้นหลวงตาอันนั้นว่า หลวงตาเดินกินข้าวแรงเด็กหน่อยไปเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงตาเป็นจะคือกินข้าวแรงบ่ย่านบาปบ่บาปพอสู้สิพาสแตกบ่ว่า อันนั้นแหละที มันเป็นอย่างนั้นแหละทีคือถ้ามันไม่เข้าใจนะพอกระเทือนนี่ยากเบิดนะเข้าใจให้เข้าใจถ่องแท้เข้าใจจริงๆนะมันถึงจะไปได้ เข้าใจพอซ้ำหนึ่งนี่พอดียากล่ะ พอดีเป็นเรื่องพอดีเป็นปัญหาฟังกับฟังพอซ้ำหนึ่งนี่พอดี ยุ่งเบิดแล้วไปฟังเอาซ้ำหนึ่งว่าฆ่าสัตว์ก็ดีลักทรัพย์ก็ดีประพฤติผิดในกามก็ดีพูดเท็จก็ดีว่าจังซี่แล้วดื่มเหล้าก็ดีหอยมีแต่ของดีแลนก่อนแหละเพื่อนเราสู้สู้กูไปฟังมาแล้วอันคว่าบ่แม่นพระเทศน์บางอย่างนี่กูไปฟังมาแล้วนี่แต่แนวดีๆมา อันนั้นแหละก็เรียกว่าฟังมันไม่จบนะเข้าใจไหมฟังก็เลยมันจบนะ ฟังให้มันจบให้มันจบให้มันจบกระบวนความมันว่าเขาหมายความว่าหมายถึงอะไรหมายถึงอะไร กษัตริย์ว่าสิฟังเอาแต่ว่าก็ดีก็ดีอยู่หั่นแล้วโอ้ยมันดีบัดตัวเดียวเรียนไปบอกกูน่ะสู้อันเขาเว้าแต่มันบ่แม่นดอกเพิ่นว่าดีบัดกูฟังมาบางอย่างนี่กับหูดีว่าได้ยินมากับหูดีน่ะ แม่นอีดีได้ล่ะได้ยินมาเดียวดีว่า อย่างนั้นแหละที่มันจับเอาครึ่งเดียวน่ะ ฟังให้มันจบเรื่องฟังอะไรให้มันเข้าใจตลอดสาย คำว่าแทงตลอดรู้แจ้งแทงตลอด ให้ฟังให้เข้าใจให้รู้แจ้งให้แทงตลอดมันถึงจะเป็นไงมันก็อันนั้นเองได้แหละบัดนี้ ใครเรียกว่าจิตมันประมวลผลเองได้แหละบัดนี้มันคือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประมวลผลได้แหละบัดนี้ รวบรวบรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็เอา ใส่เข้าไปก็ประมวลผลออกมาได้ละสี่บาทดีฮาล มันเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนกันนั่นเลยเรา มันเป็นอย่างนั้นเลยถ้าเป็นไงมัน เก็บทุกเม็ดทุกหน่วยมาบทเก็บได้บท ไม่เก็บเอาแต่บางข้อมูลมา เอาบางข้อมูลมาก็ได้ข้อมูลเดียวที่บ่ได้บ่ได้ครบ มันกับประมวลผลออกมาก็ผิดละสิบาทดีฮะ เนี่ยประมวลผลออกมาก็ถูกก็สิถ้าเป็นไงมันเข้าใจบทมันไม่เข้าใจบทมันออกมามันก็ ผิดแล้วบัด บวกลบคูณหารก็ผิดแล้ว